สวัสดีคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ มาดูกันว่าดวงนะคะดวงชะตานะโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยสิบหก หรือว่า ดวงชะตาก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคุณจะเป็นอย่างไรนะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีอ่ะหยิบไพ่สิบใบใบแรกมาค่ะว้าย เศรษฐีเลยตั้งแต่ใบแรกโอ้โหคนเกิดวันพฤหัสบดีอืม ต้องบอกเลยอะไรที่ไม่ดีออกไปแล้วจากชีวิตอะไรที่ไม่ดีออกไปแล้วจากชีวิตตื่นรู้เนาะ ตื่นรู้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่โอเคออกไปนะคะเอ่อ อาจจะมีบ้างที่ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะติดขัดปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะแต่ต้องบอกเลยเหมือนคุณจะรู้ ปัญหาแล้วนะ โอเคกลับมาแล้วค่ะ <laughs> ต่อกันนิดนึงสำหรับชาววันพฤหัสบดีเนาะช่วงโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะหรือว่า ช่วงก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะต้องบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันส่งผลกระทบต่อคุณเนาะแต่ต้องบอกว่าดูเหมือนกับว่าในช่วงโค้งสุดท้ายคุณจะเห็นปัญหานะแล้วคุณจะแก้ไขมันได้นะคะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะเออดูจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องภัยนะคะชีวิตโอ้โหวาจา มีเสน่ห์นะวาจาจะมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้อ่ะขอดูเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ ว้าว Five of Pentacles นะคะอื้อหือเตรียมตัวเลยอาจจะฮอตไม่หยุดนะในช่วงปลายปีนี้นะคะว้าว The Star เห็นไหมฮอตไม่หยุดจริงๆคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะโอเค Four of Swords นะคะต่อมาค่ะ โอ้ Three of Cups นะคะสุดท้ายค่ะว้าว Three of Pentacles นะคะ ชาววันพฤหัสบดีนะช่วงที่ผ่านมาน่าจะเพิ่งหายป่วยกันมาใช่ไหมเจ็บป่วยไม่สบายเป็นไข้นะอาจจะมี อะไรทำนองนี้อาจจะมีโอกาสที่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเจ็บป่วยไม่สบายเป็นไข้นะหรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอาจหรืออาจจะมีความเครียดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในอารมณ์ความรู้สึกหรือจิตใจหรืออาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่เป็นไปดังใจคุณที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจก็แล้วแต่นะคะอาจจะมีโอกาสในลักษณะนี้นะคะแต่ต้องบอกเลยสิ่งไม่ดีความทุกข์ความโศก ความ ร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจอะไรต่างๆนะคะ หมดแล้วนะอืม ลอยไปกับกระทงเลยนะหายแล้วหมดแล้วอะไรที่ไม่ดีจบไปแล้วผ่านไปแล้วออกไปจากชีวิตคุณแล้วความไม่สบายนะเอ่อความไม่สบายกายความไม่สบายใจความทุกข์ใจนะอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้ต้องบอกเลย สองพันห้าร้อย ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะหรือโค้งสุดท้ายเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมันมันหลุดลอกมันไปหมดแล้วนะความทุกข์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทุกอย่างมันลายหายไปแล้ว กลับมาแข็งแรงแล้วนะเออ กลับมาแข็งแรงแล้วนะโค้งสุดท้ายของปีกลับมาแข็งแรงสุขกายสบายใจสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจแข็งแรง มีโอกาสว่าจะมีเสน่ห์มากในช่วงโค้งสุดท้ายของปีเออ จะมีเสน่ห์มากหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมีคนให้ความสนใจมีณเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงวาจาก็ดีมีเสน่ห์มีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาเยอะมาก ทั้งเรื่องการงานธุรกิจการเงินหรือความรักนะเสน่ห์จะมาแรงมากแล้วมีคนเข้าหาเยอะหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด มีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีโชคดีมีโชคลาภมีโอกาสว่าจะได้เป็นมหาเศรษฐี นะเอออ่ะเริ่มต้นในเรื่องของสุขภาพกันก่อนถ้าคุณเจ็บป่วยไม่สบายมาในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีต้องบอกเลยว่านะ ความไม่สบายหายแล้ว <laughs> สิ้นปีโอเคแล้วนะสุขภาพกลับมาแข็งแรงดังเดิมนะเออดูจากพลังงานตรงนี้นะคะเออแข็งแรงแล้วนะแฮปปี้มีความสุขแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังแข็งแรงดีอยู่ก็ต้องบอกเลยให้ดูแลสุขภาพนิดนึงเพราะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายเหมือนกันในช่วงนี้นะคะแต่ว่าจะจะเป็นไม่ไม่ได้หนักหนาหรอกนะคะเอ่ออาจจะเป็นจากการที่ไม่ได้ดูแลตัวเองพักผ่อนไม่เพียงพอนอนหลับไม่เพียงพอแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นแค่พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์สุขภาพคุณก็แข็งแรงแล้วนะ ไม่ได้เป็นอะไรที่ดูน่ากังวลใจนะคะเอ่อสุขภาพจะกลับมาแข็งแรงคือต้องบอกว่าต่อให้จะเป็นในช่วงเวลานี้ก่อนสิ้นปียังไงก็หายทันกลับมาแข็งแรงแน่นอนนะส่วนในเรื่องของการงานนะการงานเนี่ยต้องบอกเลยว่าหากช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยล้านะปัญหาอุปสรรคงานเยอะงานหนักแทบจะไม่มีเวลานอนพักนอนผ่อนอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่าดูเหมือนการงานจะดีขึ้น โดดเด่นขึ้นนะมีโอกาสถ้าเกิดคิดจะหางานมีโอกาสจะมีคนมาซื้อตัวหรือมีคนมาทาบทามชวนไปทำงานด้วยหรือชวนลงทุนร่วมหุ้นลงขันลงแรงอะไรบางสิ่งบางอย่างน่าจะมีคนมาชักชวนไปทำงานด้วยนะมีโอกาสที่จะ มีคนให้ความสนใจนะมีคนให้ความสนใจเขาเสน่ห์คุณจะมาออร่าจะเกิดจะมีแต่คนอยากจะได้ตัวคุณไปทำงานด้วยหรือถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจลูกค้าลูกหาจะเข้าเยอะมากจะมีคนมาต่อคิวรอซื้อของซื้อข้าวซื้อของกับคุณเป็นไปได้นะหรือว่าต่อคิวทำอะไรบางอย่างกับคุณแบบมากมายมหาศาล คุณจะทำเงินได้เยอะมากมายเลยนะเป็นมหาเศรษฐีอ่ะเออวาจาดียิ่งคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารต้องบอกเลย จะมีเสน่ห์ทางวาจานะพูดจาอะไรคนอยากจะฟังอยากจะพูดอยากจะร่วมงานด้วยอยากจะเข้าหานะทำงานอะไรเกี่ยวกับพูดการสื่อสารเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมายิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งรวยมีโอกาสว่าจะได้เงินแบบมากมายมหาศาลในช่วงโค้งสุดท้ายของปี เพราะวาจาที่ดีและมีเสน่ห์ของคุณนี่แหละนะเออมีโอกาสในลักษณะนี้ด้วยนะการเงินการทองต้องบอกว่าดีมากนะวาจาดีมีเสน่ห์ทำให้มีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อนอาจจะมีคนมาขอยืมเงินยืมตังค์พอมีโชคลาภมาก็เลยจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเยอะหน่อยมีคนอยากจะช่วยใช้ตังค์เยอะนิดหนึ่งนะมีโอกาสว่าจะมีโชคลาภดีมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จเฉลิมฉลองความโชคดีเฉลิมฉลองโชคลาภของคุณเด้อ ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนนะช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรต่างๆแต่ต้องบอกเลยเหนื่อยแล้วคุ้มเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสเฉลิมฉลองความสำเร็จมีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้อย่างแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่นะ ถ้าเกิดเพิ่งจบความสัมพันธ์ต้องบอกเลยให้เขาไป นะให้เขาไปนะใครที่เขาไม่รักเราใครที่เขาไม่ดีกับเราให้เขาไปเพราะว่าดูเหมือนคุณจะได้เจอคนดีๆที่ดีกว่า เสน่ห์ของคุณหลังจาก นี้เป็นต้นไปหรือตั้งแต่ช่วงโค้งสุดท้ายของปีสองพันสิบหกเนาะหรือว่าช่วงช่วงสุดท้ายนะก่อนสิ้นปีสองพันสิบหกเนี่ยเสน่ห์จะมาออร่าจะเกิดวาจาคุณจะมีเสน่ห์คุณจะมีณเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงจะมีคนมาชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะมีสายเปย์เข้ามาด้วยจ้ะนะมีโอกาสในลักษณะนี้จะมีคนตามจีบคุณไม่หยุดหย่อนถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะต้องเร่งนะเขาจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเพราะเขาไม่ต้องการที่จะเสียคุณไปเสน่ห์คุณจะมาแรงมากช่วงเวลานี้เพราะนั้นแล้วเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปเขาจะพยายาม take action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้น ส่วนถ้าเกิดว่า งอนงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ต้องบอกเลยวาจาช่วงนี้มีเสน่ห์มันเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะกลับมาดีกันดังเดิมได้ มีโอกาสที่จะความสัมพันธ์จะกลับมาดีดังเดิมเสน่ห์คุณมาออร่าคุณเกิดนะทำให้ความสัมพันธ์อาจจะกลับมาดีเผลอๆดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะดีขึ้นกว่าเดิมช่วงนี้นะต้องบอกว่าทั้งคุณและคู่อาจจะมีเสน่ห์มากหรือตัวคุณอ่ะจะมีเสน่ห์มากเหลือเกินแฟนอาจจะหึงหวงห่วงหนักมากในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีโค้งสุดท้ายของปีสองพันสิบหกเสน่ห์มาออร่าเกิดเสน่ห์แรงเสน่ห์ฮอตทำให้มีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณค่อนข้างมากใครมีแฟนอยู่แล้วแฟนจะหวงหนักมากแฟนจะหึงหนักมากเพราะว่าเสน่ห์ของคุณมันดีเหลือเกินเออ